สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องธรรมดี Chanel นะคะ วันนี้ธรรมดี Chanel จะมาพูดเรื่องแอป golike นะคะ มาแจ้งเตือนนะคะ แจ้งเตือนนะคะ ย้ำว่าแจ้งเตือนแอป golike เนาะตอนนี้น่าจะบินเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆย้ำนะคะว่าห้ามเติมนะคะ ตอนนี้ธรรมดี Chanel มียอดที่ต้องถอนอยู่ที่ 1312 บาทนะคะ แต่ไม่สามารถถอนเงินได้แล้วนะคะเพื่อนๆเขาให้เหตุผลดังนี้นะคะ จะลองกดถอนให้ดูเนาะ10,000 บาท แล้วก็ คือเขาให้เหตุผลว่าเราต้องทำการปลดล็อกเติมเงินให้เขาอีกครั้ง 2,000 บาท แล้วเขาจะปลดล็อกธนาคารให้นะคะ นี่มันจะอยู่หน้านี้นะ อยู่หน้าหลักนะคะ นี่นะคะให้เราอ่านประกาศตามนี้นะคะ เห็นไหม เขาก็จะบอกว่า เราต้องยืนยันในส่วนของเลขบัญชี แล้วก็ จะต้องเติมเงินไปอีก 2,000 บาท เพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลของตัวเอง และความปลอดภัยของข้อมูลนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเหลือในการปลดล็อก เขาบอกว่า เขาจะคืนเงิน 2,000 บาทนี้ให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ แต่เราไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อว่าเขาจะคืนให้จริงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะกล้าเสี่ยงที่จะเติมแล้วก็ทดลองไหมคงไม่มีนะคะ แนะนำนะคะ ห้ามเติมนะคะ ห้ามเติมแม้แต่บาทเดียวก็ห้ามเติมนะคะเพื่อนๆเนาะ สรุปสั้นๆนะคะแอป golike น่าจะบินแล้วนะคะเพื่อนๆ ห้ามไปเผลอเติมเงินเข้าไปเป็นเด็ดขาดนะคะ แม้ทั้งกระทั่งการอัปเกรด VIP ไม่ต้องอัปเกรดอะไรแล้วนะคะ ถึงคุณอัปเกรดไป คุณก็ทำงานไม่ได้นะคะเพื่อนๆ คุณต้องปลดล็อก 2,000 บาทอยู่ดีนะคะเนาะเอาเป็นว่าอย่าเติมนะคะ อย่าเติมนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวยังไง ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากศึกษาให้ดีๆนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า